สาธุสาธุ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผม
ตอนนี้ ติดไม่ทันแล้วนะ ก็ใส่ขันไปเลยครับใส่ขันไปเลย
มาพอกับวันเจ
แล้วรับพระสวัสดีลูกสาว
โอ วัน Official คือเก่าครับ เมื่อนี้กับพามางานวัดบางปิงคือเก่าครับพี่น้องเมื่อนี้เป็น
สวัสดีลูกสาวจากสาธุ ทำบุญกัน ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทได้ทั้งนั้นเลยจ้าตอนนี้
วันที่หกเนาะครับเนาะเมื่อนี้เป็น ทีมงานระเบียบวาทศิลป์เนาะครับเนาะพี่น้องพาพี่น้องมา
นะ ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกัน
รับชมกับ ทีมงานของระเบียบวาทศิลป์เนาะครับเนาะ
นะครับมากน้อยแล้วแต่จะศรัทธา แล้วแต่ท่านจะทำบุญนะครับ
นี่แหละครับงานวัด คืนนี้เนาะครับเนาะ
ใครมีมากทำมากใครมีน้อยทำน้อยยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท
เป็นคืนที่สี่แล้วนะครับเนาะเป็น
ได้ทั้งนั้นนะฮะได้ทั้งนั้น
ระเบียบนะครับมื่อนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง
สาธุเอาหลานมาอีกแล้วยี่สิบบาท
ทุกคนกำลัง
ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขนะครับ
หาจับจองพื้นที่นั่งครับพี่น้อง
มาแล้วติดพระป่าแล้วอย่าลืมไปปิดทองไหว้หลวงพ่อปู่กันนะ ไปขอพรหลวงพ่อปู่ทองคำอยู่ในโบสถ์นะ แลกเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองอย่าลืมบูชาโอ่งเงินโพทองนะครับบูชาด้านหน้าโบสถ์ บูชาโอ่งเงินโพทอง
นี่ครับร้านค้าร้านขายก็หลายคือเก่าครับพี่น้อง
แล้วก็ อธิษฐานด้านหน้าโบสถ์นะครับ
มีของอยู่ของกินมากมายเลย
อธิษฐานด้านหน้าโบสถ์จุดธูปจุดเทียนด้านหน้าโบสถ์
ให้เลือกซื้อกันครับ
ไปนั่งกับพื้นไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้
มาครับเด้อมาเด้อพี่น้องเด้องานวัดครับงานวัดบางปิงครับงานประจำปีครับพี่น้อง
นะนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้
มากันหลายๆครับพี่น้อง
นะครับแล้วก็เข้าไปปิดทองในโบสถ์นะฮะแล้วก็เข้าไปปิดทองในโบสถ์
เมื่อนี้อาจจะเป็นวันพักผ่อนของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะเมื่อนี้อีหลาก็อาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะครับเนาะ
นี่ก็ได้ขึ้นของใหญ่ของตาเลยนะครับหลวงพ่อปู่ทองคำลงมาด้านล่างมี
มืออื่นกับแผ่กำลังใจของ
รอยพระพุทธบาทจำลอง
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะฮะ รอยพระพุทธบาทจำลอง
ไปให้มังให้กำลังใจลูกสาวได้เนาะครับเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีโอกาสจะเดินไปปิดทอง
ที่โนนสังเนาะครับเนาะ บ้านพี่หมอนอิง
ลูกเหมือนหลวงพ่อชิด
นะครับแต่เมื่อนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งระเบียบวาทศิลป์เนาะครับเนาะ
อย่าลืมไปปิดทองลูกเหมือน หลวงพ่อสาย
เดี๋ยวเมื่อใดล่ะมีโอกาสลงมากรุงเทพจังสิได้ไปทายนะครับเนาะพี่น้อง
อยู่ในวิหารข้างๆโบสถ์นะ ไปสักการะไปปิดทองหลวงพ่อทั้งสององค์ด้วย
ช่วงนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งกับทีมงานของคณะอื่นไปก่อนนะครับเนาะ
หลวงพ่อชิดเนี่ยที่มีเหรียญเมื่อกี้เนี่ย
หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิเขามารับชมให้นะครับเนาะขอบพระคุณนะครับเนาะ
เหรียญหลวงพ่อชิดนี่แหละแต่รูปเหมือนหลวงพ่ออยู่ในวิหาร เป็นเกจิเป็นอดีตสมภารเจ้าวัดเป็นอดีตเจ้าวาด หลวงพ่อชิดอินทโชโต สมณศักดิ์ของพ่อก็พระครูลูกศิษย์สังฆทาน และอีกองค์หนึ่งก็หลวงพ่อสาย หลวงพ่อสายประภาสโล นะสมณศักดิ์หลวงพ่อสายก็พระครูอดุลนะครับสาครกิจ อดีตเจ้าคณะตำบลนาดีอดีตเจ้าวาด ทั้งสองรูปนะครับ ที่มีโอกาสไปปิดทองลูกเหมือนไปขอพรขอโชคขอลาภ ทั้งหลวงพ่อชิดทั้งหลวงพ่อสายในวิหาร มาแล้วเนี่ยนะ จะได้เสียเวลา นะครับแวะไปสักการะแวะไปปิดทองแวะไปขอพร หลวงพ่อชิดหลวงพ่อสายในวิหารกันด้วยนะท่านจะได้โชคดี ท่านจะได้ประทานพรให้โชคให้ลาภนะครับดอกไม้ธูปเทียนขอบคุณนะครับมีแล้วบูชาโอ่งเงินโพทองด้วยนะ ผ่านมาทางต้นผ้าป่าก็ติดผ้าป่าไว้สักใบหนึ่งนะครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทได้ทั้งนั้นนะครับได้ทั้งนั้น นะขอให้ทุกคนโชคดีครับ เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ